กันต่อความคืบหน้ากรณีของน้องมัวครับเด็กผู้ชายอายุสิบกว่าที่หายตัวไปวันนี้แปดวันแล้วนะฮะ
ค่ะ
หายไปกับนายพันครับ
นี่ค่ะคนนี้
นายพัน
อืม
แล้วก็นี่คือน้องมัวนะฮะ ตั้งแต่สิบหกกันยายนครับแปดวันผ่านไปยังไร้วี่แววคิดถึงหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ผู้ปกครองสิครับ
ค่ะ
แปดวันที่ผ่านมาไม่ได้เจอลูกไม่ได้กอดลูกกินไม่ได้นอนไม่หลับ
อืม
วันนี้พี่ติครับนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่อำเภอพระพุทธบาทที่สระบุรีหลังมีข้อมูลว่านายพันเนี่ยที่ถูกออกหมายจับไปเมื่อวานที่บอกนะฮะพาน้องมัวมานอนที่บ้านของเพื่อนที่รู้จักกันที่อำเภอพระพุทธบาท นี่นะฮะ และได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มในวันที่สิบหกกันยายนที่ผ่านมาตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีเป็นภาพนายพันขี่ซาเล้งมาดูน้องมัวแล้วขับออกมาทางหน้าวัดแล้วอ้อมกลับไปทางหลังวัดอีกครั้งหนึ่งภาพนี้ครับ
โอ้โฮ
นี่ฮะมา
นี่คือตั้งใจขี่มาดูน้อง อย่างเงี้ยเหรอคะ?
เออมาดูก่อนเลยมาดูก่อนเลยแล้วอ้อมกลับไปอีก
อ๋อ
บริเวณนั้นไม่มีวงจรปิด นะฮะมีได้แค่มุมเนี้ย นายพันเนี่ยขี่พาน้องมัวออกมาทางเดิมในจุดที่ไม่ได้มีกล้อง นอกจากนี้เราได้วงจรปิดชาวบ้านตอนประมาณสักตีห้ากว่าๆครับยี่สิบเอ็ดกันยายนเวลาในกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ยจะเร็วกว่าเวลาจริงประมาณเก้านาที ถ้าดูจากภาพตรงนี้แล้วแสงอาทิตย์ยังไม่ได้สว่างจ้าดีนักประมาณตีห้าสี่สิบนะครับถ้าดูจากเวลาตามข้อมูลที่เราได้ตรวจสอบมาตีห้าสี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกันยาเห็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างแบบมีหลังคามีผ้าใบของนายบุญมาซึ่งเป็นเพื่อนนายพันธุ์ ขี่ไปบนถนนสวนผักโดยที่นายพันธุ์และน้องมัวนั่งอยู่ที่บริเวณจุดพ่วงข้าง มุ่งหน้าตลาดนิคมพระพุทธบาทเพื่อจะไปส่งนายพันธุ์กับน้องมัวขึ้นรถตู้ครับ จากนั้นเราเดินทางไปหานายบุญมาเพื่อนนายพันธุ์ พอไปถึงเนี่ยไม่เจอตัวนะฮะเจอแต่นายสุเมธเป็นลูกนายบุญมานายสุเมธบอกว่าพ่อไม่อยู่บ้านไปขายของที่ตลาดนัดไม่รู้จะกลับกี่โมง นายพันเนี่ยเป็นเพื่อนของพ่อจริงเคยไปมาหาสู่ที่บ้านหลังนี้ก็ห้าปีที่แล้วอ่ะ และตอนนั้นเคยพาเด็กผู้ชายมานอนค้างอ้างแรมที่บ้านด้วย นายพันบอกว่า นี่เป็นลูกผมอ้างแบบนั้นนะฮะ
ค่ะ
ยี่สิบกันยายนประมาณเที่ยงคืนนายพันมาที่บ้านอีกรอบหนึ่งพร้อมกับเด็กแต่ไม่รู้ว่าเด็กที่มาด้วยอ่ะคราวนี้เป็นลูกหรือเป็นหลานหรือเป็นใครก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้ถามอะไรแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าเด็กมีท่าทีหวาดกลัวขัดขืนหรือว่าร้องอยากจะกลับบ้านเลยไม่ได้เอะใจไง รุ่งเช้าพ่อขี่ซาเล้งพ่วงข้างไปส่งนายพันแล้วก็เด็กคนนั้นขึ้นรถตู้ที่ตลาดนิคมพระพุทธบาทนายพันบอกว่าจะไปสิงห์บุรีจะกลับสิงห์บุรีครับลองฟังลูกชายเพื่อนของนายพันฮะ
เราคิดว่าเป็นลูกเขาหรือเป็น หลานหรือว่าเป็นน้อง
น่าเป็นหลานครับ
เป็นหลาน อืมเขาได้คุยอะไรกับเราไหม
ไม่ครับ
แล้วเขามาอยู่เนี่ยเขามีแบบท่าทีลนลงลนลานลุกลี้ลุกลนอะไรแบบนี้ไหม
ไม่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เขามาหาพ่อเราบ่อยไหม
ก็บ่อยครับมาครั้งคืนครับ
มาครั้งคือแล้วเขาเนี่ย พาเคยพาเด็กหรือพาผู้ชายมามาบ้างไหม
มีแต่ลูกเขาครับ
มีแต่ลูกเขา ใครคนไหน
ก็มีลูกเขาแค่คนเดียวครับ
นานหรือยัง
นานแล้วครับ
จากนั้นครับพี่ติและทีมข่าวของเราเดินทางไปที่สถานีรถไฟสระบุรีที่คาดว่าในพันกับน้องมัวเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีเนี่ย จะมานอนพักก่อนเพราะดูจากกล้องวงจรปิดที่สถานีสระบุรีเนี่ยหกตัวยี่สิบเอ็ดกันยา ไม่เจอในพันกับน้องมัวฮะเนี่ยไปไล่ดูเช็คกล้องวงจรปิด
ค่ะ
แต่ว่าที่ชานชาลาสี่ครับมีกล้องวงจรปิด
อืม
เสียดายมันส่องไปไม่ถึงแล้วก็เป็นจุดอับสายตาด้วยอ่ะ
ค่ะ
เขาคาดว่าจุดนั้นเนี่ย น่าจะเป็นจุดที่นายพันพาน้องมัวเด็กผู้ชายอายุสิบสี่เนี่ยไปหลบนอนตรงมุมนั้นนั่นแหละแต่กล้องมันส่องไปไม่ถึงอ่ะมุมอับสายตาพอดีเลย
อืม ค่ะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับลุงอ้วนอายุหกสิบหกคนขับวินมอเตอร์ไซค์ครับหน้าสถานีรถไฟสระบุรี ลุงอ้วนคนนี้บอกว่าไม่เคยเห็นนายพันกับเด็กเข้ามาก่อนเลยนะ ปกติเนี่ยถ้ามีคนเร่ร่อนมานอนเนี่ยเจ้าหน้าที่สถานีจะมีการผลักดันให้ออกไปตลอดนะ
ท่านเอ้ย ถ้าได้ยินเสียงตรงนี้แล้วได้ฟังได้เห็นแล้วอ่ะ เอาเด็กมาส่งนะมอบตัวนะหนักจะได้เป็นเบา นะครับหรือว่าตัวเองชี้เบาะแสตัวเองก็ได้เองได้ตังค์หมื่นหนึ่ง จบไหม
ส่วนท่านนี้คืออดีตกำนันนะฮะอดีตกำนัน
ท่านเอ้ย ถ้าได้ยินเสียงตรงนี้แล้วได้ฟังได้เห็นแล้ว
อดีตกำนันตำบลชีน้ำรายครับ บอกถึงนายพันบอกว่าถ้าดูอยู่มามอบตัวเถอะตอนนี้เขาตั้งรางวัลนำจับเนี่ยหมื่นห้าแล้วนะเมื่อวานนี้ตัวเลขหนึ่งหมื่นวันนี้หมื่นห้าแล้วนะฮะ
เอาเด็กมาส่งมอบตัวนะหนักจะได้เป็นเบา หรือว่า ตัวเอง ชี้เบาะแสตัวเองก็ได้
แลกกับการที่ว่าจะได้เด็กกลับมาอย่างปลอดภัยเนี่ยใครมีเบาะแสแจ้งได้เลยประสานแจ้งได้เลยอยากให้น้องมัวกลับคืนสู่อ้อมอกคนในครอบครัวหนียังไงก็หนีไม่พ้น อดีตกำนันในพื้นที่อำเภออินบุรีสิงห์บุรีเนี่ยบอกว่าหลังจากรู้ข่าวนี้ก็ไปสืบเสาะหาข้อมูลจนรู้ว่าในพันมีคนสนิทที่รู้จักหนึ่งคนเป็นชาวบ้านชื่อว่านางหยวก ความสัมพันธ์ของทั้งคู่คือร่วมกันลงเงินรับซื้อของเก่าไปมาหาสู่กันบ่อยเรื่องที่เกิดขึ้นนางหยวกบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นด้วยนะ จังหวะที่ตำรวจนำตัวนางหยวกมาสอบปากคำเนี่ยเป็นจังหวะที่บังเอิญนายพันเนี่ยโทรเข้ามาหานางหยวกพอดีเลย นางหยวกก็เลยฝากบอกว่าเอาเด็กมาคืนเขาเถอะนี่เป็นข่าวใหญ่ได้ดูไทยรัฐนิวส์โชว์บ้างหรือเปล่าเนี่ยไทยรัฐทีวีอ่ะ
อืม
ตำรวจเขาตามหาตัวอยู่นะเอาเด็กมาคืนเร็วๆไม่อย่างนั้นจะติดคุกนะ
เออ
นายพันวางสายไปเลยฮะ
อืม
แล้วไม่โทรกลับมาเลยไม่ติดต่อมาเลยอดีตกำนันก็เลยฝากบอกเมื่อกี้ไงว่า กลับมาเถอะนะเขาตั้งรางวัลนำจับแล้วมายอมมอบตัวแต่โดยดีซะ ตอนนี้ตำรวจก็ยังคงติดตามตัวในพันอยู่นะครับแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดเนี่ยแต่ตำรวจไม่ได้หยุดทำงานนะฮะกำลังไล่เช็คอยู่ครับย้ำอีกครั้งเบอร์โทรติดต่อประสานงานครับ ภาพของน้องมัวซึ่งตอนนี้กำลังตามหาตัวอยู่เลยต้องขออนุญาตเปิดเผยให้เห็นใบหน้าของน้องอายุสิบสี่ปีหายไปกับนายพัน ใครเจอเบาะแสแจ้งได้เลยสามเบอร์มีเบอร์คุณครูเบอร์กำนันเบอร์มูลนิธิกระจกเงาครับขอให้น้องปลอดภัยได้กลับคืนสู่อ้อมอกคนในครอบครัวโดยเร็วทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปฮะ